ทายเมืองหลวงในประเทศเอเชีย สี่สิบเก้า ประเทศ ถ้าผิดเริ่มใหม่
เลบานอน เบรุต ไต้หวันไทเป เวียดนามฮานอย ปากีสถานอิสลามบัด อัฟกานิสถานคาบู สิงคโปร์ สิงคโปร์ บังกลาเทศ ดากา ลาว เวียงจันทน์ อิสติมอร์ ดิลี ปาเลสไตน์ อิเยรูซาเล็ม กาตาร์ โดฮา คูเวต คูเวตซิตี้ อาหรับเอมิเรตส์ อาบูดาบี เซาท์เกาหลีโซล คัมโบเดียพนมเปญ อิสราเอล เยรูซาเล็ม เติร์ก เอสปากัด ภูฏาน ทิมพู อิหร่าน เตหราน ไชน่า เป่ยจิน ซีเรีย เอสปาราคัส อุซเบย์ทาชเคน เจแปน โตเกียว ทัจิ ดูชานบี อาร์เมเนีย เยเรวาน รัสเซีย มอสโก อินโดนีเซีย จาการ์ตา มาเลเซีย กัวลาลัมเปอร์ อาเซอร์ไบจาน คาบู อิรัก แบกแดด ไทยแลนด์ แบงคอก บรูไน บันดาร์เสรีเบกาวัน ศรีลังกา ศรีลังกา ยาวๆเนี่ย บาห์เรน มุสกัต